ตีสี่ กูเปิดไว้ ให้อากาศมันถ่ายเท
ใครคือใครใครแพ้ต้องเปิดกล่อง
เปิดเปิดเปิดกล่องเปิดกล่อง
น่านอนน่านอนที่สุด
ตอนนี้เป็นเวลาตีสี่ยี่สิบเอ็ดนาทีนะคะเวลาที่คนอื่นนอนเรามาทำอะไรกัน
เราจะมาแต่งหน้ากันนะคะ
กติกาของเรามีดังนี้ก็คือเรากับว่าจะหาเราแบบอยากแต่งหน้าออกมาแบบนั้นโดยจะให้อีกฝ่ายเป็นคนแต่งให้แต่งหน้าไม่เป็นจ้ะแล้วเราจะแบบว่ามาเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะได้แต่งก่อนเราจะให้ดู reference ของแต่ละคนนะคะว่าเป็นยังไง
แล้วจะให้อธิบายว่าทำไมถึงอยากแต่งอ่าเริ่มมาเป่ายิงฉุบกันยิงยาวปากกระเป๋ายิง
เอาปากกระเป๋าเดี๋ยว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 ใช้อะไรบ้างนกหินน้ำ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ใครคือใครใครแพ้ต้องเปิดกล่อง
เปิดเปิดเปิดกล่องเปิดกล่อง reference ของเรานะคะเราอยากได้อย่างนี้คือมีความอยากรู้ว่าแบบแต่งแบบนี้มันจะเข้ากับหน้าเราไหมซึ่งวาบอกว่าให้เชื่อมือวาว่าแต่งได้แน่นอนของน้องวา
อย่างนี้เพราะว่าเราไม่เคยแต่งแบบนี้มาก่อนเราก็เลยคิดว่าเฟิร์นน่าจะแต่งได้เหรอมั้ง
อย่างนี้
<laughs> ที่อยากได้อย่างนี้ก็มีอย่างหนึ่งก็คือช่วงนี้ชอบโทนแบบเข้มๆแดงๆกันทุลับทุลับ
แล้วเรามาโทนแดงทั้งคู่
ใช่
ไม่ได้นัดหมายใดๆนะคะอยากจะบอกว่าทุกวันนี้มาแต่งหน้าให้ฉัน
เราจะ มาค่ะตอนนี้เราไปเตรียมหน้ามาสักขาววอกขนาดนี้นะคะทุกคน ก็จะเห็นว่าในการแต่งหน้าแฟนซีมันก็ต้องใช้พื้นผิวที่เหมือนเป็นกระดาษ เอ สี่ เวลาแต่งหน้าเข้มๆมันก็จะได้แบบ สปริงออกมา มาค่ะเราจะมาดูกันนะคะว่าน้องเฟิร์นจะสามารถแต่งหน้าอย่างนี้ ได้หรือเปล่า
ใครอยากขำเตรียมตัวขำรอเลยนะก็ออกมาเป็นราชินีแดงแน่เลยอะ
กูว่ากูน่าจะได้คิ้วปิงแน่เลยว่ะ
ถ้าเราอะแต่งหน้าคือไม่ได้เลย
อ่ะไหนจิ้มดิจิ้มสีไหน
อย่างนี้
สีไหนให้เขาดูสิให้เขาดูมึงกูดูทำไม
และอะทีนี้
เวลาเวลาเขาทำนะอย่างนี้ นี่ค่ะน้องเฟิร์นสีนี้
พ่อมึงสิ
นี่แบบ beauty blogger นะคะ
มาทำอะไรที่นี่
ทำหน้าตรงๆ
คือไม่ไม่คิดจะหันมาทางนู้นเลยเหรอ
รักนะ
แกทำไม
อะไรวะ
หารูปให้กูแบบฆ่ากูเหอะ
อื้อหือ ลืมตาได้ไหม
ดูจากในนั้นอ่ะมันก็ไม่ได้ถึงขอบมันไม่ได้ถึงแบบทั้งตาเห็นปะมันจะมีแค่ตรงเนี้ยก็เลยคิดอยู่ว่าแบบตรงนี้มันต้องอันนั้นใช่ไหม คือเราที่สติตัวเองเนี่ยอย่ายุ่งมาก
อะไร
มันไส้อะ มึงคาดเดาได้เลยว่าสิ่งจะเป็นยังไง
สวยใช่ไหม คือที่เราตัดหน้าม้ามาเราก็อยากได้แบบว่าเออที่เราหามาอย่างเงี้ยมันมีหน้าม้าแบบเต๋อๆใช่ป่ะเราก็มีหน้าม้าเราก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะดูดีอยากจะบอกว่าในตลอดเวลาที่ผ่านมาเฟิร์นไม่เคยแต่งหน้าให้เราไม่เคยแต่งหน้าแบบอะไรอย่างนี้
ไม่ ไปต่อดีวะ <laughs> แป๊บหนึ่งนะ เหมือนคนเป็นอีสุกอีใสหรือเป็นโรคอะไรสักอย่าง
เริ่มแล้วกูเริ่มเป็นแล้วแหละ
เหมือนลืมทาคอ เหมือนลืมทาคอแต่แสงมันไม่เข้าคอเห็นปะ
ไม่เป็นไรมันคือ
ศิลปะ แต่งหน้ากันเสร็จแล้ว
เรียบร้อย
เย้
อันนี้คือฝีมือของคุณหน่องเฟิร์น
ผ่านไหมผ่านไหมจริง
ความจริงนะ
ไม่ได้
ชอบตรงนี้ กับปากใกล้เคียงกับต้นฉบับแต่ว่าตรงตาอย่างเงี้ยก็คือเขาแค่ข้างล่างๆแค่เนี้ยเหมือนของเราที่เราทาให้แกมันแค่นิดเดียวแต่เฟิร์นลากลงมา
เราเติม
มันมีคิ้ว
ไม่มีคิ้วไม่มี
คิ้ว
เหมือนไม่เขียน
เหมือนไม่ได้เขียนโอเคเราปิดคิ้วไป
ส่วนของเราเรารู้สึกว่ากะมันเหมือน
อิสุกิไซ
เหมือนอุ้ยสุดวิสัย
คือเราไม่เคยทำไงไม่เคยทำกะ
เออ เอ่ออายไลเนอร์ เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งสังเกตไม่เหมือนกัน
ใช่มันไม่เหมือนกัน
ข้างนี้ข้างที่เป็นตุ่ม คือเราแต่งหน้าเริ่มแต่งหน้าตั้งแต่ตีสี่กว่าๆเวลาตอนนี้เจ็ดโมงยี่สิบห้าแล้ว
เจ็ดโมง ก็คือรายการนี้มันเป็นรายการที่แบบว่าอะไรที่ไม่ถนัดเราก็จะเอามาทำ
ต้องแบบเมื่อกี้น่ารักกว่า เราอาจจะโชว์ความขี้เกียจของเรา
โง่อ๋อ
อันนั้นโง่อยู่แล้วไม่ต้องโชว์
ใช่
โชว์ความขี้เกียจของเราไม่ได้
อะไร แต่วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย
เลิก
เลิกเถอะเลิก
เลิกเลิกคบกันเถอะ
เพลงอะไร
ทักเพลงแบบว่า
ตักเพลง
มึงพิมพ์ว่าทักเพลงถึงกูถีบให้ ไงนะมองขึ้นบน
มองขึ้นบนมึงบอกว่าให้เหลือกตาขึ้นบนก็ยังได้หรือไปสัส
มึงกูต้องทำอะไร
เรารู้สึกว่าตอนนี้เราจะปากซีดไปนิดนึง
ไม่ต้องหยุดไปเลยไม่รอดก็ไม่รอดไหม
ไม่บอกกล้องอ่ะ
กำลังจะพูดแต่ไป ถ้าอย่างนั้นทำสั่งอย่างนั้นตั้งแต่ต้นก็จบแล้ว
มันบอกว่าให้เราทำตาอย่างนี้ ปิดปิดก่อนเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันมันเต็ม มันเต็มนะ
อันนี้เป็นคลิปคลิปเปิดคลิปแรกของห้องนี้
อืม
คือคลิปนี้เราจะพยายามแบบถ่ายในทุกๆวันของเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือไม่ได้ตัดคลิปสองปีใช่ไหม
ไม่ใช่ คือเราจะพยายามลงให้เห็นว่าในทุกๆวันของเราหรือที่เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยมันบ้าบอขนาดไหน
ใช่
ไม่ว่าจะลงแบบแต่งหน้าคอนเทนต์แต่งหน้าเออคอนเทนต์ทำอาหารเออก็หลายๆอย่างแบบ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  ไปกดติดตามข้างล่างด้วยนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดทุกอย่างเลยทั้งใน Facebook ใน ไอ จี ใน TikTok อ๋อเรารู้แล้วตรงนี้ที่เราคิดอะเราคิดชื่อช่วงว่าอะไร
ว่า
ดูเถอะนะ
ดูเธอนะ
ดูเถอะนะ
เฮ้ยเราเราเปิดคลิปไปแล้วเหรอ
นั่นสิ